สาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีลงพื้นที่มอบยาให้กับศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยเทศบาลตำบลพระพลานารายณ์พร้อมกับเยี่ยมบ้านผู้ป่วยติดเตียงครับ ความคืบหน้าล่าสุดจากสถานการณ์น้ำป่าไหลหลากในพื้นที่ตำบลคลองนารายณ์และตำบลพระพลาอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีโดยที่เทศบาลตำบลพระพลานารายณ์ได้จัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยที่โรงเรียนวัดทองทั่วโดยตลอดทั้งวันชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบทั้ง สิบสาม หมู่บ้านต่างทยอยเดินทางมาลงทะเบียนยื่นคำร้องกรณีทรัพย์สินเสียหายประมาณ หนึ่งร้อย รายโดยพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายมากที่สุดคือหมู่ที่ สี่ ห้า สิบเอ็ด และหมู่ที่ สิบสาม ประชาชนได้รับความเดือดร้อนข้าวของเสียหายจำพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์ทำมาหากินเครื่องมือทำการเกษตรปุ๋ยยาฆ่าแมลงซึ่งการเยียวยาหลังจากนี้ยังต้องรอการพิจารณาเพื่อช่วยเหลือต่อไป ขณะที่แพทย์หญิงขจีพรธีราทรงรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีพร้อมคณะได้ลงพื้นที่มอบเวชภัณฑ์เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาน้ำท่วมจำพวกยาแก้อาการน้ำกัดเท้ายาทาแผลยาฆ่าเชื้อ จากนั้นลงพื้นที่บ้านเลขที่ สิบสี่ทับหนึ่ง หมู่ สิบเอ็ด ตำบลพระพลาอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีเพื่อเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงคือนางนวลเพกสุดหญิงชราวัย เก้าสิบ ปีที่มีนางอัมพรเทวพลินลูกสาววัย เจ็ดสิบสอง ปีเป็นผู้ดูแลโดยเปิดเผยว่าเมื่อช่วงที่น้ำเริ่มท่วมเข้ามาในบ้านรู้สึกตกใจมากเพราะอยู่กันตามลำพังเป็นผู้สูงอายุทั้งสามคนซึ่งก็ไม่สามารถขนของขึ้นที่สูงได้ทันทำได้เพียงรอให้ระดับน้ำลดลงวันนี้ดีใจมากที่ทีมงานสาธารณสุขลงพื้นที่มาเยี่ยมและให้กำลังใจพร้อมกับมอบยาแก้น้ำกัดเท้าไว้หลังจากนี้ยังคงต้องติดตามสถานการณ์หากระดับน้ำสูงขึ้นอาจจะต้องขอความช่วยเหลือไปยังหน่วยงานท้องถิ่นครับ
มีแม่ติดเตียง ซึ่งช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ต้องสามมื้อเลย เช็ดตัว เช็ดตัวทุกอย่างป้อนข้าวหมดต้องทำให้หมดทุกอย่างค่ะ ดีใจมากแล้วก็โอ้โหสบายใจแบบแบบอบอุ่นใจขึ้นนะเหมือนเหมือนว้าเหวค่ะ ตอนนั้นว้าเหวมาก มันว้าเหวเหมือนว่า บอกไม่ถูก ถ้าเราเห็นหน้าคนนี้คนนั้นมาเออเราก็ยังมีกำลังใจที่ไม่ต้องให้เขามาช่วยเราหรอกอะไรอย่างเงี้ยแบบพอเห็นหน้ากันมันก็ชื่นใจแล้วมันก็ยังดีใจเออยังมีคนเป็นห่วงเราอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนทางด้านของแพทย์หญิงขจีพรครับก็บอกว่าหลังจากนี้ก็ยังคงต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและจะได้มีการสั่งการให้หน่วยแพทย์ฉุกเฉินในพื้นที่เตรียมความพร้อมในการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยกรณีที่มีการร้องขอเข้ามา รวมทั้งการติดตามเยียวยาสภาพจิตใจในระยะยาวอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในกลุ่มที่เป็นกลุ่มเปราะบางนะครับ
ตอนนี้ก็มีการสำรวจกันเป็นระยะอยู่แล้ว แล้วก็ดูทั้งสภาพอากาศด้วยนะคะอย่างชุมชนนี้มีคนไปแจ้งไว้ประมาณร้อยกว่าครัวเรือนที่มีประสบปัญหา แต่ว่าคนป่วยเนี่ยยังยังน้อยอยู่ เพราะว่ามันเป็นแค่คืนเดียว แต่ถ้าฝนยังตกต่อเนื่องเนี่ยก็คิดว่าอาจจะมีมีมากขึ้นกว่านี้ อย่างคนนี้ก็เตรียมตัวว่าถ้ากู้ชีพฉุกเฉินเนี่ยเขาพร้อมมามามาคืนนี้เลย ถ้ามีการเคลื่อนย้ายคนไข้หรืออะไรอย่างนี้ค่ะ